คืนนี้คือคืนก่อนสอบซ่อมในโรงเรียนประจำหญิงล้วน เด็กทุกคนในหอสามต่างรีบเข้านอน เพราะครูสั่งห้ามออกจากห้องหลังสี่ทุ่ม แต่ไฟห้องน้ำบานสุดท้ายกลับเปิดอยู่ทุกคืน โดยไม่มีใครกล้าไปปิด เมษา เด็กทุนห้อง สามหนึ่งสาม สงสัยว่าไฟดวงนั้นติดเองได้ยังไง จนคืนหนึ่ง เธอกับเพื่อนเห็นเงาของนักเรียนหญิงในชุดเก่า ยืนอยู่หน้าห้องน้ำตรงบานสุดท้าย เวลาในนาฬิกาขึ้น ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม พอดี หลังคืนนั้นทุกคนในหอเริ่มได้ยินเสียงรองเท้าแตะลากพื้นตอนเที่ยงคืน และมีใครบางคนเคาะประตูสามครั้ง พอเปิดออกไปกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พรุ่งนี้คือวันสอบซ่อม แต่คืนนี้ไม่มีใครกล้าอ่านหนังสือดึกอีกเลย คืนสอบซ่อมที่ตึกหอสาม เรื่องจริงจากโรงเรียนประจำหญิงล้วน จังหวัดชลบุรี เล่าโดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริง